เราเลยค่ะลาไปแจกกับความสัมพันธ์ตอนนี้หลายๆคนก็ถามถึงเลยครับผมก็เอ่อก็ตามที่เผาหมายถึงว่าความสัมพันธ์ก็ตามที่เผาไปแนะครับก็คุยกันแล้วว่าว่าเลิกกันคือไมนานเลยอะครับยากกลับแล้วมีเกิดก็สักพักหนึ่งแล้วครับใช้คือว่าเลิกคือไม่ได้ห่างไม่ได้เลิกจริง ใช่จากการคุยกันล่าสุดนะครับเัาที่ก็คนถามสาเหตุาที่าที่เต็จเขาที่ตอบได้เนาะก็ผมว่ามันก็เหมือนความสัมพันธ์ทุกคู่ที่ที่มันจะมีความความสุขแล้วมันก็มีเรื่องที่แบบมันมันมันไม่เข้าใจกันเรื่องที่มันต่างกันนะครับแล้วก็เราก็พยายามจะปรับข้อหากันมาเรื่อยๆตั้งแต่เรารู้ว่าโอเคมันมีจุดที่มันต่างกันอยู่แล้ว ทุกคนก็พยายามทั้งสองคนก็พยายามอย่างอย่างอย่างเต็มที่มากๆที่จะแบบอยู่ด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็มันมันก็เต็มที่แล้วทั้งสองคนนะครับจริงๆใครเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจจัมือมาคุยกันว่าเออเราเราพอแค่ดีนไหมอะไรเป็นการคุยกันครับคุยกันมากกว่าก็คือแบบมันก็เอาจริงมันก็เริ่มจับจากแบบมีการแบบ คุยเรื่องปัญหานี้ขึ้นมาแบบเรสปัญหานี้ขึ้นมา mm hmm. แล้วก็ mm hmm. แล้วก็เถียงกันนี่แหละครับแล้วก็ mm hmm. เหมือนมันถึงจุดที่แบบต่างคนต่างรู้สึกว่าถ้าเกินถ้าปรับเกินกว่านี้ไปมันจะเป็นการเอาเปรียบฝ่ายหนึงนะ่งแสดงว่าปัญหามันน่าจะยาวนานแล้วกับกับเรื่องที่ต้องพยายามปรับใช่ครับ mm hmm. เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบแค่ปัญหาแบบ ไม่ใช่แบบเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็แบบปล่อยมืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับมันนานมากๆแต่เราก็คุยได้ดีจริงไม่ได้แบบทะเลาะกันสุดใช่ครับสุดท้ายเราก็คือแบบคุยกันตกลงกันมากกว่าไม่ได้ทะเลาะกันมีปวดหันึกซางเพางว่าลางก็ถูกเกี่ยวว่าด้วยความที่เราโปรโมทละครอะไรใดๆคนก็ว่าเป็นนึกสามนึกสาอันนี้ก็ตอบได้ชัดเจนเลยครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าเป็นไขก็ตามครับผมเพราะว่าส่วนนั้นก็คือโอเคละครมันกําลังออนพอดีแล้วด้วยด้วยแนวของละครมันเป็นละครรักโรแมนติกอะครับมันเราก็ภาพที่เราลงทั้งหมดมันเป็นภาพที่มาจากงานไม่ว่าจะมาจากละครก็จะมาจากการโปรโมทไม่ได้เป็นภาพแบบเราไปไหนมาไหนไปเที่ยวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเข้าใจได้แล้วที่ผม ผมลงปกติเพราะว่าผมก็เห็นใจเพื่อนร่วมง,งานทุกทุกคนว่าไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนกับเรื่องส่วนตัวของผมใช่รครับใช่เพรานเป็นโฟกัสที่ฟังเราได้ถา,า,ามฟังไไหมครับว่าแบบเขาโดนอะไรบ้างฝั่งเขาอะไราเี้ยผมมีไปไปขอโทษครับขอโทษ<ม>เพราะว่าเราก็ได้เห็นบ้างว่าเขาก็โดนโดนโดน,โดนหนักอยู่เหมือนกันอะไรเงนเนี้ยครับใช่โดนบางทีก็ว่าเสียห,หายหาย้วก็รู้สึกว่ามันมาจากเราแล้ว เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่จริงเลยอือแสดงว่ากับปางคือไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาไปเลยใช่ไหมไม่มีครับตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันใช่ครับเพราะว่าอยู่กองก็สนิทกันแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกินไปวันนั้นเลยแล้วตอนนั้คีใจรัการวีมครู้ก็ตอนแรกคิดว่าดีครับแต่ตอนนี้ก็ก็รู้แล้วว่าก็ยังยังไม่ค่อย ดีเท่าไหร่เก็มีบางคอมเมนต์แบบถึง้ที่ว่าจะไม่ดูละครเราอะไรเงี้ยเต่ก็มีแบบส่วนนั้นผมเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับเพราะว่าสําหรับแฟนคลับคู่อยู่หรือคนที่ซัพพอร์ตเรามาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยผมก็ก็ขอโทษแหละที่ทําให้แบบผิดหวัง เขา,าทำถ้วยน,นี้จริงเราเสียดายไหมกับตลอดระยะเวลาที่คนก็เชียร์คุณเราแบบมันดูน่าจะถูกฝันอะไรแบบเนี้เสียด้ครับใช่ <c oughs> ก็จริงๆแล้วปัญหามันก็มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทําให้มันไปต่อไม่ได้จริงๆแต่ว่าสิ่งดีๆระหว่างทางมันก็เยอะมากๆจนเราแบบอย่างวันนีก <c oughs> น้การติดการติดใจที่ออกมาพูดนะแบบว่าเจ็บบแบบตั้งหลักขนาดไหนทีน่แบบ เพามันก็กดดันเราหลายๆอย่างหลายเรื่องใช่ใช่ครับก็คิดว่าควรจะออกมาทำอะไรให้ชัดเจนบ้างครับเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวผมที่โดนคนมาถามไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผมพี่น้องผมหรือว่าเพื่อนๆผมอะไรแบบนี้ผมก็ไม่อยากให้คนต้องมาแบบเ,เดือดร้อนเพราะผมหรือว่าต้องมาแบบ ลำบากใจจะมาถามผมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็ก็แล้วมันก็เป็นงานที่เราเับาไว้ตั้งนานแล้วอยู่แล้วด้วยครับก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเจอพี่ๆอยู่แล้ววันนี้ก็ก็ตอบวันนี้เลยดีกว่าวันนี้มันเรมือยู่ไหมคะหรือว่าเริ่มโอเคขึ้นแล้วยังยังยังรู้สึกอยู่ครับเพราะว่าจริงๆมันก็สักพักใหญ่ๆที่ยังไม่หมเพราะเรืองมนก็ังไหลอยู่ใช่ครับใช่ครับเขาเป็นพอที่ผมตอนนี้ผมก็ยัง ยังหลอกดีกับเขามากๆแล้วก็ยังรักเขาอยู่ครับมันแค่เป็นเรื่องที่ถ้าไปต่อในสถานะของของของแฟนกันหรือว่าคนรักกันมันอาจจะเหนื่อยเกินไปสําหรับเราทั้งสองคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วสําหรับผมเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งแล้วเขาเป็นคนที่หลังดีกับผมมากๆ,ๆจริงหรืว่าอนาคตมันมีโอกาสพาคบโตขึ้นด้วยกันคู่มีโอกาสจะกลับม,มาคุยกันได้ อันนี้ก็ตอบไม่ได้เลยครับพี่ใช่มันก็ก็ก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ไม,ไม่รู้เลยครับอันนี้ควรถามว่าความสัมพันธ์มันะคะ่ะเกิดเสียใจตรงไหนบ้างเ,เสียใจที่ <c oughs> มันไม่ได้มีใครทำอะไรผิดน,นะครับ <c oughs> มันเป็นแค่ว่าเราเราต่างกัน แล้วก็เราเราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพยายามแก้ไขมากๆเลยใช่ใช่การตัดของคาสั่งห้าวันนี้พี่รู้ีเขาว่ายังไงบ้างกับไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลยครับใช่แล้วจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแบบคือผมไม่กล้าคิดแทนอะไรเลยอ่ะผมไม่ผมไม่ไม่รู้ว่าถ้าเราทักไปมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับถอยก็กะจะมา พูความจริงเท่าที่พูดได้กันแหละอคกาศอากนการร่วมการอันน,น,นี้แล้วแต่เขาดีกว่าครับใช่ครับให้ให้ความสบายใจของเขาเป็นหลักรันนบผมครับผมเถ้า ต้องใช้เวลาแหละครับใช่แต่ว่าผมเอาความสบายใจของเขาเป็นหลักเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงเราก็เป็นผู้ชายนะกข่าเป็นเทนกก็มีบางคอมเมนต์ที่เป็นแฟนเท็จแล้วเท็มีว่าแหลกเป็นห่วงห่ะไปนย่งไหมน่งถือว่าอ๋อก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นทางที่จะทำให้ในตอนนี้นะในตอนนี้เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง ทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่ได้จำเป็นต้องทะเลาะแล้วก็เราเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเหนื่อยในตอนนี้นะครับเพราะว่าปัญหาที่มันเจอกันมันทำให้เราต้องมานั่งเถียงกันมานั่งทะเลาะกันแล้วต่างคนก็ต่างไม่มีเวลาต่างคนก็ต่างทางานแล้วมันก็เหนื่อยกันทั้งคู่มันจะกลายเป็นแบบมีผล ต่องาน,ะนมีผลต่อสุขภาพมีผลต่ออะไรหลายๆอย่างเลยมนะครับก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับแล้วก็แล้วก็วก,ก็ขอโทษอีกครั้งที่ทีไไ่ได้ลผิดหวังคที่วดหามนะคือกำลเรื่องจัดละครยังตอนอยู่เนาะเราเรายังต้องลงรูปก,กับทางอย่างนี้เราต้ปกงใครครับถ้าเรื่องลง,ลง,ลงรูปตัวหมดเนี่ยผมขออนุญาตลงเป็นปกตินะครับเพราะว่าส่วนตัวความคิดของผมคือผม ันนี้ไม่ใช่งานของผมคนเดียวะครับแล้วเราค็นเหนื่อยกันมากกับละครเรื่องนี้เราก็ใช้เวลาหลายเดือนในการถ่ายทําแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมหรือว่านักแสดงคนอื่นมันรวมถึงทีมงานด้วยผมไม่อยากให้การโปรโมทต้องมาหยุดชงงนะเพราเรื่องส่วนตัวของผมแค่คนเดียวเป็นกาไม่นะครับ ผมคือผมรู้สึกว่าก็ถ้าทั้งสองฝ่ายมาถึงทั้งผมแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วก็ปลางอะบริสุดใจนะซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะเราบริสุทธิ์ใจแล้วก็เราก็เลยเราก็เลยลงผมมองว่าการที่เราเลี่ยงที่จะไม่ลงมันแสดงถึงความไม่บริสุทธิ์ใจมากกว่าเพราะวันนี้ได้ได้ออกมาพูดทางแล้วที่พิเศษ ถ้าโล่งขึ้นครับอย่างน้อยก็ก็คนก็น่าจะรู้เรื่องจริงๆว่ามันเกิดอ,อะไรขึ้นไม่ต้องเดาว,ว่าแบบมันมันมีอะไรอะไรนะอย่างเงี้ยยินยันอีกครั้งว่าไม่มีมือที่สามเนาะไม่มีแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเปิดนะ